เรื่องกระต่ายสามขา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีญาติโยมนำกระต่ายย่างมาถวายหลวงพ่อที่วัด หลวงพ่อก็ได้ให้เด็กวัดนำไปเก็บไว้สำหรับเป็นอาหารเพล แต่กลิ่นของกระต่ายย่างนั้นช่างหอมเย้ายวนจิตใจยิ่งนัก ทำให้เด็กวัดอดใจไม่ไหว เด็กวัดจึงฉีกขากระต่ายออกมากินขาหนึ่ง เมื่อนำกระต่ายย่างไปถวายหลวงพ่อ หลวงพ่อก็เห็นกระต่ายเหลือเพียงสามขา จึงเกิดความสงสัย เลยถามเด็กวัดไปว่า ใครแอบกินกระต่ายย่างไปหนึ่งขา เด็กวัดตอบว่า กระต่ายตัวนี้มีสามขาตั้งแต่แรกแล้วครับ แม้ว่าหลวงพ่อจะถามซ้ำสักเพียงใด เด็กวัดก็ยืนยันว่ากระต่ายตัวนี้มีสามขา ไม่ได้แอบกินกระต่ายจริงๆ จึงกลายเป็นสำนวน ยืนกระต่ายสามขา หรือยืนกระต่ายขาเดียวนั่นเอง